สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade ก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับ เราก็ ต้องอยู่กับตลาดกันต่อนะครับ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยก็จะมีอีกหลายเหตุการณ์เลยนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเปิดฤกษ์ปีคลิปแรกของแอดเลยนะครับ ก็จะมาขออัปเดตบอทเพิ่มเติมหน่อยนะครับ ว่าเขามีปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ วันนี้มา แนะนำนะครับเพิ่มเติมในส่วนของบอท Future Grid แบบ Neutral นะครับหรือเปิด แบบ Sideway นะครับเหมาะกับตลาดที่ไม่เป็นเทรนนะก็คือสวิงในกรอบนะครับโดยที่ บอทตัวนี้เนี่ยเราเปิด ขึ้นมานะครับเงินทุนของเรานะครับจะถูกแบ่งเป็น 2 ฝั่งก็คือฝั่ง short และฝั่ง long นะครับก็คือเมื่อไหร่ที่ราคาเนี่ยขึ้นไปนะครับโดนไม้ short บอทก็จะเทรดฝั่ง short นะครับกลับกันถ้าราคาดันลงมาโดนไม้ long นะครับบอทก็จะเทรดฝั่ง long เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเพื่อนๆเปิดบอทนะครับเงินทุนของเพื่อนๆเนี่ยจะเท่ากับศูนย์คือเพื่อนๆไม่ได้ถือตำแหน่งอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเบาสบายหน่อย แต่เวลาเจอเทรนคือเปิดขึ้นมาแล้วราคาดัน ทุบหรือปั๊มลากไปก็จะ ถัวไม้รัวๆนะครับบอทนี้เลยเหมาะกับแบบ swing trade นะฮะ กับตลาดแบบ sideway ย้ำอีกครั้ง นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย แอดก็ได้เปิด นะครับบอท neutral เนี่ย เป็นตัว Solana กับ Audi นะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า Solana เนี่ยไม่เป็นไรปกตินะครับราคา เริ่มที่ถ้าเพื่อนๆดูนะสตาร์ทที่ 94.5 นะครับแอดเปิดมาประมาณ 10 ชั่วโมงแล้ว ส่วนราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 94 นี่แหละก็คือมันสวิงนะเพื่อนๆสามารถกดที่สีส้มเพื่อดูกราฟได้ นะครับก็จะสวิงในกรอบนะเด้งไปเด้งมายังอยู่ตรงกลางของจุดที่เปิดนะครับสำหรับตัว Solana นะครับแต่ตัว Audi ของแอดเนี่ย มันไปกลับและตอนนี้เกิดการทุบเกิดขึ้นนะครับจุดที่แอดเปิดราคาของบอทตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ start price คือ 71 นะครับถ้าเพื่อนๆมาดูตอนนี้ราคาอยู่แถว 68 นะครับ 71 อยู่ตรงไหน 71 อยู่แถวๆประมาณนี้นะครับ 10 ชั่วโมงที่แล้วประมาณแถวๆนี้เลย นะครับแล้วก็swing sideway แล้วก็ตอนนี้ทุบ ซึ่งราคายังไม่หลุดกรอบของแอดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยแอดสังเกตว่าบอทแบบ neutral เนี่ยเขามีการปรับแต่งเพิ่มเติมที่น่าสนใจนะครับมาดูในส่วนของ more ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆกดมาเนี่ยเมื่อก่อนมีไม่กี่ตัวเลือกนะครับปัจจุบันโอ้โห มี adjust margin ด้วยนะครับใครอยากเพิ่ม margin ค้ำประกันนะครับจุดล้างพอร์ต ถ้าเพื่อนๆใช้ leverage ที่เหมาะสมไม่ over trade เกินไป แล้วก็เงินทุนเนี่ยกับความกว้างของโซนเนี่ยเหมาะนะครับจุดล้างก็จะอยู่นอกโซนนะครับจะเห็นไหมครับว่าโซนของแอดเนี่ย นะฮะ อยู่ที่ 75 กับ 66 โซนล่าง 66 โซนบน 75 แต่จุดล้างก็คือ 83 กับ 58 ก็คืออยู่นอกโซนนะครับ คือแอดเปิดโซนไม่กว้างเน้นทำกำไร คือใช้ทุนให้ คุ้มค่านะครับ ไม่ตั้งเผื่อไปเผื่ออนาคตว่ามันจะถัวลากไป แล้วก็แอดก็จะอมไม้ไป ก็คือถ้าเริ่มไม่ใช่แอดก็จะปิดนะครับ หรือปรับโซนเดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะครับ ทีนี้มาดูก็จะมีRedeem Grid Profit ตรงนี้คือเบิกกำไร นะครับกำไรที่เราทำได้ด้านหน้าเนี่ยจะเบิกออกมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะใช้หลักการคำนวณนะครับ จะเห็นว่าแอดสามารถถอนกำไรได้แค่ 3 ดอลลาร์เท่านั้นเอง เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ ถือ position อยู่นะครับหักล้างแล้วมันเหลือแค่นี้ก็ได้แค่ 3 แต่ถ้าเพื่อนๆ position เป็น 0 ตรงนี้คือไม่ติดลบนะ เป็น0เลย แล้วก็กำไรมี 22 ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเบิกกำไรได้เต็มๆเลยคือ 22 ดอลลาร์ นะครับ อันนี้จากการคำนวณนะ คือเพื่อนๆสามารถกดที่ more แล้วก็ redeem นะครับ เก็บกำไร หรือเพื่อนๆสามารถกดที่สีส้มๆตรงนี้ก็ได้ สามารถจิ้มได้นะ สีส้มๆเนี่ยกดปุ๊บ ตอนนี้ ไม่ได้ มาละนะครับ 5 ดอลลาร์ละนะครับ เพราะราคาเริ่มดีดกลับมาติดลบน้อยลง นะมีอะไรอีก นะครับ มีอันนี้มาใหม่นะที่แอดเพิ่งเห็นก็คือ reduce investment ก็คือถ้าเพื่อนๆ add investment เนี่ยเพิ่มทุนเข้าไปก่อนหน้านี้จะไม่สามารถถอนทุนกลับมาได้ อันนี้คือ run bot เท่าไหร่เพิ่มทุนเข้าไปในเฉลี่ยต่อไม้ได้เลย อันนี้น่าสนใจ คือเพื่อนๆสามารถถอนกำไรนะครับ คือบอทตัวนี้เนี่ยมันไม่ทบกำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องกดถอนกำไรออกมาก่อน และกด add investment เพิ่มกำไรเข้าไป หรือเพื่อนๆมีเงินข้างนอกอยากจะเติมเข้าไปก็ได้ บอทจะทำการเฉลี่ย เงินทุนใหม่เข้าไป ในไม้ในการตั้งค่าของเพื่อนๆเลย นะครับ ทีนี้เพื่อนๆทุนมากไปละ อยากจะถอนทุนมาใช้ได้ก็กด reduce investment คือถอนทุนกลับคืนมานะครับ เท่าไหร่ max มันก็จะคำนวณให้ว่าได้แค่ 98 นะสำหรับทุนของแอด นะครับเขาจะมีการคำนวณของเขาว่าต้องเหลือเผื่อไม้ตอนนี้ติดลบอยู่มีค่า fee เท่าไหร่ก็คือค่อนข้างชัดเจน นะครับ ต่อมา edit price range อันนี้คือตั้ง range ใหม่ นะครับ ซึ่ง ที่น่าสนใจคือแอดเห็นตรงนี้ที่เขาเตือนด้านล่าง นะครับเขาบอกว่ากำไรที่ทำได้นะครับ ก็จะ นับเป็นการลงทุนคือเขาจะหักล้างกำไรที่ทำได้ในตัวเลย อันนี้ค่อนข้างดี เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาปรับ กรอบโซนเนี่ยจะต้องเพิ่มทุนนะเขาจะสรุปให้แล้วเขาจะต้องแบบว่าต้องเติมทุนขาดต้องเติมเข้าไป 50 ดอลนะ เพื่อที่จะยืดหดโซนกรอบราคาอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะลองปรับโซนให้ดูนะครับ แต่ขอข้ามไปก่อนไปดูกันต่อนะฮะ มีอะไรมี take profit ก่อนหน้านี้จะมี take แบบหลุดโซนใช่ไหมฮะตั้งโซนว่า หลุดเกินไปราคาเท่านี้ให้ปิดนะครับ แต่ปัจจุบันก็ มีตั้งเป็น USDT ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แบบขาดทุนกำไรเท่าไหร่ปิด หรือขาดทุนกี่ดอลกำไรกี่ดอลปิดได้เช่นกัน หรือตั้งกรอบราคาก็ได้เหมือนเดิม TP Price Range นะฮะอยู่ที่ 77 เขาก็บอกด้วยนะว่าจุด TP ที่เป็นเบรกคือ ทุนเท่ากับ0เท่าทุนเนี่ยเท่าไหร่นะตั้ง delay ได้นะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะ advance นะฮะแล้วก็ stop loss เช่นกันนะครับ ได้เหมือนกันเลยจะตั้งจากราคา โดยที่ stop loss เนี่ยน่าสนใจเขาแบ่งหมวดหมู่แบบนี้ stop loss คือมี stop ฝั่งบนและล่าง คือตั้งได้ในหน้า SL ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไป งงกับ take profit ว่าtake profit คือ หลุดบน take หลุดล่าง take เมื่อก่อนนะ หลุดบน take หลุดล่าง take stop loss ก็หลุดบน SL หลุดล่าง SL แต่นี่คือเขาแยกไปเลยก็คือ ง่ายขึ้นมากๆนะครับ ต่อมาจะเป็น pause นี่คือหยุดบอทไว้ก่อน ถ้าเพื่อนๆกดฟังก์ชันนี้เนี่ย มันคือการที่เวลาบอทโดนไม้ grid ใช่ไหม แทนที่บอทจะสร้างไม้ต่อเนี่ย ถ้าเพื่อนๆ pause ไว้เนี่ยบอทจะปล่อยโล่งๆไว้ คือไม่ทำงานจะคงค่าเดิมไว้โดนไปก็โดนไป แต่จะไม่ซื้อเพิ่มจะไม่ตั้งไม้เพิ่มจะไม่ขายจะ หยุดการทำงานต่อ แต่ถ้าเพื่อนๆกด pause แล้วกด play ก็จะทำงานต่อนั่นเอง นะครับ ส่วน stop bot ง่ายๆเลยนั่นก็คือการปิดบอท นะฮะ edit note ก็ตั้งชื่อ modify bot name ไม่มีอะไรนะครับ การแชร์ก็ปกติ ส่วน detail แอดลองไปดูแล้วไม่มีอะไรนะครับ ก็มีรายละเอียด ที่น่าสนใจนะมี ดูตรงนี้ได้ว่าบอทตอนนี้เนี่ยเทรดหน้าทางไหนอยู่ จะเห็นว่าของแอดเนี่ยเทรด long อยู่ นะ ก็คือเปิดปุ๊บราคาร่วงลงมาก็เทรดทาง buy หรือทาง long นั่นเองนะครับ Transaction ไม่มีอะไร funding fee ดูได้นะ ไปดูที่นี่ funding fee นะครับ ทุกกี่ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 8 แล้วแต่นะบวกบ้างลบบ้างแล้วแต่ว่าในตลาดเนี่ยเขาถือตำแหน่งอะไรกัน นะ parameter มาแก้ไขหน้าตรงนี้ก็ได้นะ มา edit price ตรงนี้ก็ได้ take profit stop loss ตั้งตรงนี้ได้เช่นกันนะครับแอดตั้งไว้ก่อนคร่าวๆว่าบวก 50 ปิด ลบ 50 ปิด นะครับ trigger นี้ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเปิดบอทก็คือเปิดเลย ไม่ได้ไปตั้งล่วงหน้า นะครับ recreate คืออะไร recreate คือเอาค่านี้มาใช้ในการที่จะเปิดบอทอันใหม่ได้ นะครับโอเค อันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับบอท Future Grid แบบ Neutral นะครับ ก็คือ จุดที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะพาไปนะฮะกลับมาก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ Solana ชิวๆฮะ เน้น sideway swing นะครับ ส่วน Audi นี่ก็ค่อนข้างที่จะ ซิ่งหน่อยนะครับ ซิ่งขึ้นมาทีหนึ่งทีนี้แอดจะปรับโซน ทีนี้แอดมีวิธีเปิดบอทแนะนำนะครับ แบบง่ายๆ โดยที่ตัว AI ของเขาเนี่ยคำนวณโซนไว้ให้แล้ว ถ้าเพื่อนๆมาที่ create bot ใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยหน้าการจัดการบอทเนี่ยเขาก็มีอัปเดตแล้ว นะ มีแบบว่า กด all หรือ future sideways bullish bearish นะเขาก็จะแนะนำคร่าวๆว่าบอทแบบไหนเหมาะกับตลาดแบบไหน นะครับ ทีนี้แอดจะแนะนำเป็นตัว future grid ถ้าเพื่อนๆกดเข้ามาเนี่ย จะมี long trade run trade นะ trade long trade short หรือ neutral ตรงนี้นะครับแอดก็จะกด neutral เลือกเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับแอดก็กดเป็นตัว ORDI นะครับ ทีนี้มาดูด้านล่างเนี่ยเขาจะมี back test โดย AI ของเขาเนี่ยมีแบบ 30 วัน 14 วัน 7 วัน ตรงนี้เนี่ย จะตั้งโซนแบบอัตโนมัติด้วย ซึ่งให้จำง่ายๆเลย นะครับ แบบ 5x เนี่ยโซนกว้างนะครับเขาก็บอกแล้ว volatile trend moderate นะครับ balance ก็คือกลางๆ ก็คือโซนจากกลางๆ และ aggressive นี่ก็คือค่อนข้างเสี่ยงนะครับ จะซิ่งหน่อยก็จะเป็นโซนแคบจำง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ โดยเขาจะใช้การคูณ 5x 10x 15x โดยที่เพื่อนๆเลือกอันไหนก็แล้วแต่เนี่ยไม่ต้องค้ำ margin นะครับ เพราะว่า จุดล้างเนี่ยจะอยู่นอก กรอบโซนแน่นอนนะครับ อันนี้เขาเซตมาให้ค่อนข้างง่าย ซึ่งจะรีทุกๆ ไม่กี่นาทีเลย แค่ราคาเคลื่อนจากจุดปัจจุบันเนี่ยไอตัว เนี่ยเพื่อนๆดูด้านล่างนะจำไว้อย่างนี้ก็ได้ ตัว Audi นะ จะเห็นว่าราคา upper 73 low 64 เนี่ยเลขแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวแอดกดกลับไป มาอีกที 73 64 เคลื่อนนิดนึงนะจุด4จุด8จุด2นะฮะเนี่ยเพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกด copy bot แล้วก็กด custom เพื่อที่จะแก้ไขทุนกับไม้บางส่วนได้ แต่วิธีที่แอดจะเปิดเนี่ยแอดง่ายๆเลย สมมติแอดจะเปิดเหรียญนี้แอดเลือก copy bot เข้าไป custom แอดติ๊กเอา auto reserve ออกก็คือไม่ต้องค้ำ margin ตรงนี้นะ เอาออก แล้วก็ข้างล่างเนี่ยแอดก็ใส่ทุนเลย เช่น สมมุติ 50 แล้วก็ด้านล่างเนี่ยแอดจะเปิดเป็นแบบ GO คือเท่ากันทุกไม้ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้ระยะไม้คือ 0.17 ถึง 0.20 นะครับ เพราะมันเป็นแบบ arith ต่อมาถ้าเพื่อนๆกดเป็น GO ตรงนี้จะกลายเป็น 0.19 เท่ากันทุกไม้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็กด create สร้างได้เลยโดยที่บอทก็จะมีสรุปให้ ครึ่งๆ แบบนี้ก่อนเปิดนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เพื่อนๆเปิดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่แอดจะทำหลังจากนี้ก็คือการที่แอดจะปรับนะครับแอดจะไม่ปิดเปิดใหม่นะแอดจะปรับโซน เพราะตอนนี้ราคาเริ่มติดลบ จากจุดปัจจุบันเนี่ยราคาได้ร่วงลงมาอยู่ที่ 68 นะครับ ค่อนข้างจะไปทางโซนล่าง เพราะฉะนั้นแอดจะลองปรับโซนดูครั้งหนึ่งโดยที่มีกำไรอยู่ จะดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ การปรับโซนแอดก๊อปจากบอทเลยนะมาดูออดี้ปุ๊บ ปัจจุบันเนี่ยเขาตั้ง 73.5 64.3แอดก็กลับไปเลย my order นะ แล้วก็ more edit price range ตรงนี้ 73.5 และ 64.3 ไม้เท่าเดิม จุดล้างพอร์ตก็จะนอกโซนเหมือนเดิม เขาแค่จะเคลื่อนก็คือจุดล้างพอร์ตจะเคลื่อนตามโซนเราไปนั่นเอง นะ แล้วก็แอดกด next step จะเห็นว่าเขาก็จะบอกว่าจะใช้กำไรเนี่ยบางส่วนซื้อเหรียญเพิ่มเพื่อตั้งนะครับ แล้วก็ขยับโซนลงไปทั้งหมดเลย คือยกทั้งโซนลงไป นะ ข้างล่างก็ price range ก็ที่เราเลือกนะครับ 60 ไม้เหมือนเดิม ระยะ 0.19 เท่าเดิม นะ ซื้อเหรียญเพิ่ม 1.41 ออดี้แล้วก็ จุดล้างพอร์ตก็เลื่อนลงไปเหมือนเดิม แต่ยังอยู่นอกโซนเห็นไหมว่า 73 64 90 61 ก็คือนอกโซน ทีนี้แอดก็กด confirm start editing นะครับ ปึ๊บ โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วเห็นไหมครับว่าโซนเราเปลี่ยนละ 64.3 73.5 พอไปดูภาพหน่อย เห็นไหมฮะ โซนข้างบนตามลงมาโซนเขียวไม้ข้างล่างก็ยืดลงไป นะครับ โดยแอดตั้งค่าจากการ ให้ AI คำนวณก่อนหน้านี้แล้วมาเซตตรงนี้แค่นั้นเองนะครับแอดจะขยับโซนตามราคาไปเรื่อยๆ เพื่อผลิตกำไรด้านหน้า หักล้างตรงนี้ไปเรื่อยๆ จะดูว่าเทรดไปเรื่อยๆ กับขยับไปแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ไว้คลิปหน้าแอดจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ นะครับ โดยที่กำไรแอดไม่เบิกออกนะ แอดให้มัน มีไว้ใช้สำหรับขยับโซนแบบนี้แหละนะครับ จะเก็บไปเรื่อยๆ เหมือนเทรดสู้ตลาดไป นะครับ เห็นไหมโซลาร่านี่ชิลไม่ต้องปรับโซนเลยฮะ ปรับวันละครั้ง 2 ครั้งก็ได้ก่อนเพื่อนๆอาจจะนอนตื่นนอน หรือแวบมาดูเพื่อดูว่าสัดส่วนโซนเนี่ยหนักไปทางไหนเพื่อนๆก็กดแก้ไข นะครับ edit price range ตรงนี้ได้เลย โดยที่ให้เพื่อนๆไปดูตรง create bot และ copy ค่าที่ AI ตั้งให้ตรงนี้ นะครับ เพื่อนๆเปิดอันไหนก็ให้มาดูค่าอันนั้นขยับไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆนะครับ ใช้กำไรที่ทำได้ขยับไปนะ ไม่รู้ว่า work ไหมนะ แต่แอดจะลองวิธีนี้ดูเพราะแอดก็ชอบลองอะไรแปลกๆนะครับ แต่บอทที่นี่ Pionex ดีแน่นอน นะครับ ตอนนี้ก็ ดูผลกันต่อนะครับ พรุ่งนี้อะไรยังไงอัปเดตก็ว่ากันไป Solana ไม่น่าจะต้องแก้นะครับ ยังอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าตัว Audi เนี่ย ก็แก้ไปแล้วนะครับ อ๋อ ถ้าไปดูในประวัติเนี่ยน่าจะมีนะครับ transaction แอดเคยดูนะ มันจะมีบอกว่าเราเคย edit อันนี้การตั้ง edit ดูที่ประวัติ funding fee นี่นี่นี่เห็นไหมฮะ คือมีหลักฐานนะ เพื่อนๆทำอะไรอ่ะ เนี่ย เปิดบอท400 นะครับ ราคาเริ่มต้น 71 เวลาเที่ยงนะครับของวันนี้ และเมื่อสักครู่ add manual นะฮะ edit price range แบบ manual คือ ปรับโซนด้วยมือตัวเองนี่แหละนะครับ buy ที่ราคาเท่าไหร่ 68 เพิ่มนะครับ buy Audi เพิ่มอีก 2.19 แล้วก็เปลี่ยนโซนเป็น 64.3 73.5 โดยจำนวน grid ก็ 60 นะครับ มีหลักฐานชัดเจน นะ release profit นี่คืออะไร เราเบิกกำไรบ้างไหม ถ้าเบิกก็จะมีสะสมตรงนี้ นะครับ ว่าเบิกไปกี่ครั้งเท่าไหร่เวลาไหนนะครับ ชัดเจนรายละเอียดนะครับ ที่นี่เรื่องบอทเนี่ย ดีนะครับ อันนี้ก็การเทรดต่อไม้นะครับ 22 ดอลเกิดจากอะไร เวลาไหนออเดอร์ที่เท่าไหร่ นะครับกำไรต่อไม้ 0.174 ประมาณนี้ นะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าราคาเด้งขึ้นแอดก็ปรับยืดขึ้นบนต่อ ไม่ได้ปรับยืด ยกโซนทั้งหมดขึ้นตามราคา ใช้การขยับโซนตามราคาเรียกแบบนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ รอดไม่รอดยังไงเดี๋ยวแอดจะอัปเดตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เกี่ยวกับบอท ตัวเดิมนะครับ แต่ฟังก์ชันเครื่องมือมีการอัปเดตนะครับ ตัว Future Grid แบบ Neutral นะฮะ เดี๋ยวคลิปหลังจากนี้แอดเห็นบอทตัวใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัว Cross Margin Future Grid เปิด 2 ทางค้ำกัน นะครับ และล่าสุดเลยคือ Trailing Bot คือเป็นฟังก์ชันพิเศษ Smart Future ตรงนี้ นะแอดแถมให้นิดนึงสั้นๆแล้วกัน มันคือการเปิด คำสั่ง Future Trade แบบมี Trailing Trailing คือการยก ล็อกกำไรตามขึ้นไปนะครับ เช่นเพื่อนๆเปิด long เพื่อให้เข้าใจง่ายแอดขอใช้เป็น 1x นะฮะราคาเหรียญนี้แอดใช้สมมติ 10 ดอลลาร์คูณ 1 ก็คือ 10 ดอล นะและ trailing เนี่ยระยะห่างที่จะเอา SL ขยับจี้ตูดตามไปเนี่ยสมมติเพื่อนๆตั้งที่ 10%เมื่อไหร่ที่ราคาสมมติราคาพุ่งขึ้นไปบวก 20%ปื๊ด 20%ไอตัว trailing เนี่ยมันจะล็อกตามขึ้นไปอยู่ตรงนี้ และเมื่อราคาจาก 20 โดนทุบตกลงมาเหลือ 10 ก็คือจะมาโดน SL พอดี เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ ขึ้นไป 100 SL 10 ราคาถึง 100ปุ๊บ ย่อลงมาจาก 100 เหลือ 90 ก็คือจะ SL หรือ Take Profit แบบล็อกกำไรทันทีนึกออกไหมฮะ Trailing ก็คือการเอา SL ตามขึ้นไป นั่นเองไม่ว่าจะ long หรือ short เลยนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูให้ดี ถ้าเพื่อนๆใช้ leverage เช่น 10x จะเกิดอะไรขึ้น เขาจะบอกชัดเจน เพื่อนๆไม่ต้องงง เช่นเพื่อนๆใช้ trailing 10%เท่าเดิม แต่เพื่อนๆดูด้านล่าง 10%แต่เมื่อราคาแกว่ง 1% SL เลย เพราะอะไร เพราะเพื่อนๆใช้ leverage คูณ 10นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เขา ค่อนข้างช่วยมือใหม่นะ คือไม่งั้นมือใหม่งงแน่นอน อาจจะเข้าใจใช้คูณ 10 เฮ้ยร่วงมาไม่ถึง 10%ที 1%ปึ้ม SL แล้ว อ้าว งง เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันคือการคูณ leverage เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆใช้ 20 ไปดูกัน แล้วก็ใช้ trailing 10%เท่าเดิม จะเห็นไหมครับว่า 10% ดิวดอเมื่อราคาจริงๆเนี่ยร่วง 10%ตามนั้นเลยร่วง 10%แต่เพื่อนๆใช้ leverage 20x ก็แค่ 0.5% เกี่ยวปุ๊บ SL ปิดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆใส่ไป 50 ล่ะ เห็นไหมฮะ ขาดทุนจริง 50% ดิวดอนะ แต่ ร่วงแบบคูณ leverage เนี่ยแค่ 2.5% ก็คือปิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการใช้ ถ้าเพื่อนๆมี signal มีการเทรดแล้วแบบไม่อยากเฝ้าจอ เห็นเฮ้ย ราคาลงมาเยอะแล้วอยากจะเปิด buy ใช้ indicator นั้น indicator นี้เปิดหน้า buy เพื่อนๆก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Smart Future นี้ได้นะครับ ก็คือเลือกเหรียญ แล้วก็เลือกเงินที่จะเข้าไม้นั้น จะใส่ทุนเท่าไหร่ นะครับ leverage เท่าไหร่ แล้วก็เพื่อนๆก็ตั้ง trailing เลยtrailing กี่ x ดูให้มันสัมพันธ์กันนะ เช่นเพื่อนๆใช้ leverage เช่นแบบบางคนไม่เวอร์ก็ 5x แล้วก็ trailing ตามไปก็กดลองกดตรงนี้อ่ะ 10%ดูก่อน ราคาร่วงจริง 10%แบบ leverage คูณร่วงแค่ 2%ปิด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อาจจะเผื่อไปแบบ 25 อะไรอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ร่วงจริง 25%แต่ใน leverage ร่วง 5ลองไปใช้กันดูนะครับ มันใช้ง่ายมากๆนะ Smart Future นะ มา new เนี่ย new ทั้งคู่เลยนะครับ นี่ โอเค แอดก็ขอแถมเท่านี้ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ขอฝากนะครับ กลุ่ม Pionex Thai Community ด้วยนะครับ แอดอัปเดตเป็นบทวิเคราะห์อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ แล้วก็มีห้อง Discord Pionex Thai Community นะครับ เป็นห้อง Dis แล้วก็ Line Open Chat VIP Crypto Trade อันนี้จะเป็นห้อง Line ของแอดเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ติดตามอันไหนก็ได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Community นะครับDiscord แล้วก็ Line Open Chat แล้วก็ Facebook Page แอดก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆดูคลิป YouTube นี้ดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนะครับแอดจะมีลิงก์ใส่ไปให้ละ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครกระดานเทรด Pionex นะครับ ก็ฝากสมัครผ่านลิงก์แนะนำของแอดด้วย นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ช่วงนี้แอดก็ อาจจะยุ่งๆบ้างนะครับ เพราะมีงานที่ต้อง active ด้านหน้านะครับ อาจจะมาอัปเดตคลิปบ้างนะครับ มีอัปเดตบทวิเคราะห์บ้าง แล้วก็ มีลงทุนบ้างนะครับ มีอะไรใหม่ๆมาแอดก็จะมาแชร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน บอทใหม่เครื่องมือใหม่ มีอะไรอัปเดต มีกิจกรรมโปรโมทนะ หลักๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้ในแอปนะ สะดวกมากนะครับ เพราะว่า Pionex เนี่ยเขาจะอัปเดตในแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ที่จะมาอัปเดตบน เว็บเบราว์เซอร์ที่เป็นเวอร์ชันเว็บไซต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแอปเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนหน้าแรกก็จะมีเลยนะครับ Double Reward มี จอยเข้าไปก่อนสำคัญนะเวลามีแคมเปญเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องดูว่ามันเงื่อนไขอะไรเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วก็กดจอยติ๊กถูกไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเทรดเข้าเงื่อนไขเนี่ยอาจจะได้รางวัลโดยบังเอิญ นะครับ มี Copy Bot นะอะไรเนี่ย Newbie ยังได้นะโบนัสเนี่ยเพื่อนๆกดเข้ามาก็จอยเข้ามาก่อน นะครับกดแคมเปญไว้ก่อนเพื่อ ได้ลุ้น นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเท่านี้ลาไปกับหน้าบอทนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวเปิดเป็นนาโนนะย่อให้เวลาเปิดหลายบอทเนี่ย มันจะเห็นทั่วถึงนะหรือเปิดแบบ Max Mode ก็ได้นะเห็นกราฟด้วย อะไรแบบนี้นะครับโอเคคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนไปจริงๆแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับกับเริ่มต้นปีใหม่นี้ happy happy นะครับสวัสดีครับ